จะเห็นว่าทุกแอปพลิเคชันนะครับจะเรียงตามลำดับตัวอักษรเลยนั่นเองนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาปัดไปปัดมานะครับและในคลิปนี้นายตึงหนึ่งจะมาแนะนำวิธีการใช้งานหน้าจอหลักแบบนี้กันครับใครอยากดูเรียบง่ายสวยหรูแบบนี้ไปดูวิธีการกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปรูปแบบหน้าจอหลักที่นายตึงหนึ่งเอามาแนะนำประจำเดือนนี้สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรามาเริ่มเปิดเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับจะอยู่ที่หน้านี้นะครับให้เรากดที่ปุ่มด้านล่างได้เลยครับ จากนั้นนะครับอันดับแรกเนี่ยทางระบบจะให้เราเลือกนะครับแปดแอปพลิเคชันที่จะอยู่บนหน้าจอหลักนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับว่าแอปพลิเคชันไหนสำคัญนั่นเองนะครับเราก็ติ๊กได้เลยนะครับหลังจากติ๊กเลือกทั้งแปดแอปพลิเคชันที่ให้อยู่บนหน้าจอหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถจัดลำดับก่อนหลังของแอปพลิเคชันทั้งแปดได้นะครับโดยให้เรามากดค้างที่จุดสี่เหลี่ยมสี่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปตามตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้นะครับแล้วก็กดปล่อยได้เลยนะครับ หลังจากจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่เครื่องหมายถูกได้เลยครับ ต่อมาเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักแบบนี้แล้วนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องอนุญาตระบบทั้งสองหัวข้อเลยนะครับอย่างเช่นหัวข้อแรกนะครับหัวข้อ Welcome นะครับตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มชัวร์ตรงนี้นะครับ พอกดแล้วเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราเลือก Niagara Launcher เนี่ยเป็นแอปหน้าแรกเริ่มต้นนั่นเองนะครับติ๊กเลือกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นกดที่ปุ่มตั้งเป็นแอปเริ่มต้นนะครับ ต่อมาในหัวข้อนี้เนี่ยให้เรากดที่ปุ่ม Show Me How นะครับกดเข้าไปได้เลยแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเปิดการอนุญาตทีละหัวข้อนะครับ อย่างในหัวข้อแรกเนี่ยมันก็จะมาที่การเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับเราก็กดอนุญาตได้เลยหลังจากอนุญาตเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่ตัวหน้าจอหลักนะครับหัวข้อต่อมาก็กดที่ปุ่มชัวร์นะครับ จากนั้นก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็กดที่ปุ่ม cancel ได้เลยต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ และในหัวข้อสุดท้ายนะครับให้เรากดที่ปุ่ม alright นะครับตรงนี้
และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตามือถือของเราก็จะเรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับ ในหน้าจอหลักก็จะมีแอปพลิเคชันสำคัญที่เราเคยเลือกไว้นะครับ และเวลาที่เราใช้งานแอปพลิเคชันฟังเพลงหรือว่าดู YouTube Premium ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแผงควบคุมมาอยู่บนหน้าจอหลักของเราแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยก็จะเรียงลำดับตามตัวอักษรแบบนี้เลย หรือเวลาที่เราต้องการใช้งานแอปพลิเคชันด่วนๆจริงๆเนี่ยเราก็แค่ปัดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นแอป ไลน์ เนี่ยผมพิมพ์แค่ตัว L เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนั่นเองนะครับและในส่วนของแอปที่อยู่บนหน้าจอหลักเนี่ยเราก็สามารถปรับแก้ไขได้อยู่ตลอดเลยนะครับ ถ้าจะเอาแอปไหนออกจากหน้าจอหลักเนี่ยเราก็แค่กดค้างที่แอปนั้นนะครับ จากนั้นมันจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เราเลือกที่เมนูแรกนะครับ เมนู Edit ได้เลยครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ติ๊กแอปที่เราไม่ต้องการออกนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกแอปพลิเคชันอื่นที่เราต้องการใส่เข้ามานะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็ให้ติ๊กที่เครื่องหมายถูกที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนั่นเอง และนี่ก็เป็นแอปหน้าจอหลักที่นายตึงหนืดเอามาแนะนำกันในเดือนนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ